สวัสดีครับสมาชิก วันนี้เราจะมาโมตัวนี้เล่นกัน อะตอม Vapesnell กับลวดค่ายน้องใหม่ Sloth coil อะตอม Vapesnell เนี่ยออกมานานละ จะว่าเป็นเจ้าเป็นรุ่นคุณปู่ก็ได้ เก่าแต่มันยังเก๋าอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ วางลวดขาคู่ แต่ถ้าเราจะเริ่มโมตัวนี้เนี่ย ไอตัวอะแดปเตอร์โมของเขาเนี่ย มันจะเป็นแนวตั้งขึ้นมา เราต้องถอดรูลมออกก่อน ถอดรูลม แล้วก็ใส่เข้าไปเลย หมุนให้ดังก๊อก เรียบร้อย แล้วคราวนี้เราก็มาทำลวดกัน ลวดน้องใหม่ค่าย Sloth coil ลักษณะลวดเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ คราวนี้เราก็มาเริ่ม ตัดลวดก่อน วัดก่อนครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็วัดอีกที โอเคได้แล้ว ดัดนิดนึง โอเคกลางแล้ว ส่วนนี้นิดนึง เอาออกมาตัดนิดนึง การตัดลวดสำคัญนะครับ ตัดเนี่ยพยายามตัดให้มันพอดี ถ้าเราตัดยาวเกินไปเนี่ยมันจะชนแคป พอชนแคปปั๊บมันก็จะขึ้นมามันก็จะเกิดอาการที่ว่าอะตอมช็อต ต้องละเอียดกับการตัดลวดนิดนึงเนาะจะได้ทำรอบเดียวผ่าน โอเค โอเคกลางแล้ว มาคราวนี้ก็มา burn ลวดกันเช็คค่าโอห์มก่อน 0.20 โอเคเรียบร้อย เช็ค hotspot ไม่มีแล้วเรียบร้อย ค่าโอห์มอยู่ที่ 0.29 ลวดตัวนี้ ค่าโอห์มค่อนข้างจะสูงนิดนึง เดี๋ยวเรามาใส่สำลีกัน สำลีก็ใส่ไม่ต้องเยอะครับ นิดเดียวพอ หัวใจหลักก็คือการทำสำลีเลย บางคนเขาเล่น Vapesnell เนี่ย เขาจะบอกว่าเดินสำลีไม่ทัน ทำให้อะตอมไม่หวานไม่ลั่น วิธีการนะครับ ให้เราตัดสำลีเนี่ย พอดีกับมุมโค้งของเขาเลย พอดีกับตัวขอบของอะตอมเลย ประมาณนี้ ตัดให้อยู่แนวโค้งเลย คราวนี้เราก็ตีฟู พอเราตีฟูได้เสร็จแล้ว ใส่ลงไปครับ แค่จิ้มจิ้มลงไปอย่ายัด แค่เก็บลงไปเฉยๆ เพื่อให้มันพอดีกับร่องพอดี รูปแบบคือแบบนี้ คราวนี้เราก็มาเบิร์นน้ำยากัน มาละ โอเค ครอบไปเลยครับ แล้วก็หมุนออก ตรงรูนี้เราก็ใส่รูลมกลับไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ ไล่อากาศ โล่งดี คราวนี้ใส่เครื่องเลย ค่าโอห์มอยู่ที่ 0.29 ยิงไฟ 35 วัตต์ ขอบคุณครับ